อยากได้ไหมขัดฟันแต่โอ้ยทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้เลือกยังไงดี แบบก้านแบบนี้ก็ดูใช้ง่าย แบบม้วนแบบนี้ก็น่าจะโอเค หมอหยงสอนวิธีเลือกให้ ปกติแล้วหมอมักจะแนะนำให้คนไข้ของหมอใช้ไหมขัดฟันแบบม้วน และเวลาเลือกให้เลือกแบบมีแว็กซ์หรือว่ามีขี้ผึ้งเคลือบอยู่บริเวณไหมขัดฟัน เพราะว่าเวลาใช้จะใช้ง่ายกว่าแบบไม่มีแว็กซ์ เวลาที่เราใช้ไหมขัดฟันแบบม้วน เราสามารถที่จะใช้นิ้วของเราเป็นตัวกำหนดทิศทางในการทำความสะอาด อย่างเช่นรูปนี้ก็จะเห็นเลยว่าไหมขัดฟันเนี่ยสามารถโค้งไปตามบริเวณด้านข้างของฟัน และก็แทรกไปที่ร่องเหงือกได้โดยไม่เจ็บ ในขณะที่เราใช้แบบก้าน เราจะสามารถใช้เฉพาะตำแหน่งที่มันขึงได้ตึง แล้วก็ตรงๆระหว่างตรงกลาง การที่เราจะโค้งเข้าไปในตำแหน่งนี้มันจะค่อนข้างยากและอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ เลือกไหมขัดฟันได้ถูกต้อง ฟันเราก็จะลดฟันผุและเหงือกอักเสบ ถ้าคุณใช้ทุกวันอย่างน้อยวันละครั้งแน่นอนค่ะ